ธรรมเนียมผูกซองคลีหรือเครื่องอาวุธแสดงละครกลางเสาบ้าน การถวายสำรับเครื่องกระยาบวชหรืออาหารคาวหวาน คงอยู่กับคณะละครรำชาตรีนารีรุ่งเรืองศิลป์ที่เปิดบ้านละครในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เป็นสถานที่จัดพิธีไหว้ครู รวมนักแสดงละครรำของคณะ นักดนตรีบรรเลงเพลงในพิธีกรรม รวมถึงการรำซัดชาตรีของคู่พระนางจากละครพันทางสำเนียงป่าโมกที่แม้อยู่ต่างอำเภอกัน แต่ศิษย์ละครสนิทสนมนับถือดังพี่น้อง จึงมาร่วมพิธีด้วยใจ และถือว่าที่แห่งนี้คือศูนย์กลางของละครรำอีกแห่ง ที่ยังคงเก็บเครื่องละคร เครื่องดนตรี และที่ฝึกหัดนักแสดงรุ่นหลังขึ้นมาเป็นทายาทละคร ต่อจากนักแสดงรุ่นก่อนที่ล่วงวัยใกล้ 70 แสดงละครชาตรีกันมาถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือบุญเตือนเฉลยโชติผู้รับช่วงต่อละครพันทางแห่งป่าโมกทันช่วงของการฝึกหัดกับแม่ครูยุคก่อตั้งคณะ เช่นแม่ครูสำเนียง แม่ครูน้อม จนสามารถแสดงแบบผสมละครพูด นอกเหนือจากละครรำที่มีมาในอ่างทอง ยุคนั้นเคยเข้ากรุงมาฝึกหัดกับวิกหอมหวน ที่มีชื่อเสียงอยู่ณตลาดนานา ย่านคลองบางลำพู ตามบันทึกว่าตลาดฝั่งใต้คลองบางลำพู เปิดวิกหอมหวน เกิดหลังน้ำท่วมกรุงเทพปีพุทธศักราช 2484 ซึ่งสายศิษย์ละครในป่าโมก ยังเก็บงำเรื่องเล่าของความเป็นละครรำและละครพันทางของคณะไว้
พระสำเนียงเนี่ยเขาจะหัดรำอะไรหัดเล่นอะไรก็เอาชุดนี้ไปหัดอยู่ที่สมัยก่อนเป็นวิกตลาดนานาเงี้ยก็เอาพวกนี้ไปหัดรำหัดร้องที่นั่นก็ได้วิชาจากอ๋อมหวนมาด้วยค่ะ
เป็นหลาน
แล้วก็อาจารย์สำเนียงด้วยช่วยกัน
ใช่ค่ะ
และ พันทางนี่หมายความว่าเราจะร้องถ้าเป็นละครแล้วก็ร้องไล่ร้องชาตรีได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพันทางเราจะร้องแบบลิเกริง ของลิเกเข้ามาสอนก็เป็นพันทางโอ้ตอนนั้นเพิ่งอายุ 10 12 13ออกจากโรงเรียนป.4
ก็ลิเกมาร่วม ไม่รู้จะจำปีไม่ได้
เองแล้วก็ไปหัดกัน ตอนนี้70แล้ว
ทุกอย่างที่เขามากันเนี่ยช่วยหมดเข้ามาช่วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเครื่องไฟปีพาทย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างหัวหมูอย่างเครื่องสังเวยต่างๆก็มีคนช่วยคนออกค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีว่าปีหนึ่งเราครั้งหนึ่งก็มาทำให้ครู เพื่อ สิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็เป็นความเชื่อของละครว่าครั้งหนึ่งปีหนึ่งเราต้องเคารพครูนึกถึงครูบาอาจารย์ครับผม
หลังออกพรรษาจนถึงปีใหม่และสงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่คณะละครในอ่างทองมีงานกันมาก จากการว่าจ้างไปแสดงแก้สินบน งานบวชงานมงคล โดยราคาค่าจ้างราว 7,000 บาทถึง 10,000 บาทตามระยะทางและสถานที่ โดยยึดถือบูชาครู มีพิธีไหว้ครูถวายเครื่องกำนลในช่วงโหมโรงก่อนการแสดง สันนิษฐานว่าในตำบลทางพระอำเภอโพธิ์ทอง มีคณะละครอยู่ไม่น้อยเป็นคณะละครโรงนอกและโรงใน เรียกจากบ้านละครที่อยู่ถัดกันไป บางคณะมีชื่อมานับร้อยปี ส่วนที่ตกทอดมาเป็นคณะละครรำชาตรีนารีรุ่งเรืองศิลป์สืบมาจากคณะนารีขนองศิลป์มีแม่ครูนารีเป็นแม่ครู และส่งต่อมาถึงรุ่นที่3ในปัจจุบัน เหลือเพียงคณะเดียวของตำบล
3-4 คณะได้ แต่ก็คือเป็นรุ่นโตๆหมดแล้วรุ่นอายุ 80-90 หมดแล้ว แต่ก็คือไม่มีใครรับตอนนี้ไม่มีคนสืบทอดต่อ นอกจากคณะนี้ คณะนารีก็คือยังมีคนสืบทอดต่ออยู่ครับผม
ก็เลยเป็นเหมือนเหลือคณะเดียวแล้วเนาะ
ใช่จะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็น100 ปีนะที่ตำบลทางพระมีละครอยู่ ครับผม
ค่ะก่อนหน้านี้มีคณะไหนบ้างพอจะจำชื่อได้ไหม
มีคณะครูชั้น ชอวัยรุ่นคณะแม่บุญเหลือคณะครูเป้า มันจะเป็นละครลงนอกลงในอะครับแล้วก็ผมก็เกิดไม่ทันก็ฟังแต่คนเก่าๆเขาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันจะมีละครแข่งกัน มีลงนอกกับลงในอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้มันไม่มีแล้วก็มีนักแสดงอยู่แต่ว่าเลิกเล่นทำการแสดงไปแล้วเพราะอายุเยอะแล้วครับ
เครื่องยอด หัวยักษ์ หัวแก้วหน้าม้า หัวเงาะป่า หัวชะนี ฤาษีที่ใช้ในการแสดงละครรำชาตรีเรื่องต่างๆ เก็บรักษามาไม่น้อยกว่า 60 ปี นับจากรุ่นแม่ ยังคงใช้แสดงถึงปัจจุบัน สะท้อนวิถีของละครในการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งบางคณะปรับบทพูดเล่าเรื่อง บางคณะยังยึดบทละครเก่าๆจากวรรณกรรมวัดเกาะ พร้อมแบบแผนแสดงกับคติตั้งโรงละครทำการแสดงถึงปัจจุบัน น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน